อ
อันนี้คือลุงเป็นคนตัดสินใจด้วยไปแต่เรื่องเนี้ย
ส่วนงานก็ยังทำให้กูเหมือนเดิมนะ
อ่ะลุง
ครับทำอยู่ครับ
เปล่าแค่อยาก
ทำ เป็นเวลา
ถ้าลุงตัดสินใจด้วยผมจะไม่มีคอมเมนต์อะไรแล้ว
ทำเป็นเวลา
แต่ถ้าลุงไม่ได้ตัดสินใจผมมีอะไรจะบอกลุงด้วย
ว่า
หนึ่งคอมเมนต์ข้อความ
อ่ะ
สองคนอะ สองคนอะ
อะไร
มานี่เดี๋ยวลุงมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยว เข้าใจปะ คือผมบอกลุงเลยนะ ถ้าลุงไม่เข้ามาในชีวิตผม
แจ็คร้องไห้ไหมแจ็ค
ผมอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ได้เข้าใจปะ เพราะว่าไอ้นวยมันคือ passion ของผมและไอ้นวยมันหายไปอ่ะเท่ากับว่าโลกทั้งใบอ่ะแล้วผมคนเดียว คือผมผมอยากตายเลยนะมองตรง แล้วคือตั้งแต่ผมมาอยู่กับลุงอ่ะผมแบบสนุกเลยทุกๆวันอ่ะ happy อ่ะ อาจจะมีกดดันบ้างแต่มันก็ มันยังมีความหมายอ่ะชีวิต เข้าใจปะ
อ่าฮะ
เออผมผมแค่รู้สึกว่าน้องที่มันเป็นแบบเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่า โอ ซี มันเจออะไรมาเข้าใจไหม
อ่า
แต่วันเนี้ยมันแบบมันมีมัน มันเหมือนมันพยายามผมเห็นความพยายามมันเล่น training กับมันอะไรเงี้ยตอนเช้าเที่ยงผมก็มาเล่น training กับมันอ่ะ เข้าใจปะ
อ่า
เออแล้วถ้าเรากลับกันเราให้น้องมันอยู่แล้วเราก็ให้มันบริหารเวลาให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอเที่ยงคืนตีหนึ่งให้น้องมันไปอะไร
อ่า
เออแค่หนึ่งสล็อตผมว่ามันไม่มากมายหรอกกับการ ช่วยช่วยเหลือคน
เดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันอยู่แล้ว
สำหรับผมอะนะ
ขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะครับที่
เพราะว่า เจ เค ทุกวันนี้คนไม่ก็กลัวเราขี้หดตดหายแล้วแค่สล็อตเดียว ใช่ปะล่ะ
อ่า
อันนี้แค่มุมมองผม
แต่มันไม่เหมือนกับมึงอย่างหนึ่งไงเซิร์ฟ บางทีมึง เวลาโดนโจมตีบางบางอย่างมันทำอะไรมึงไม่ได้ไง
อ่าใช่
นึกภาพปะ อย่างตัวกู
เรื่องแชทอะเหรอ
อย่างตัวกูเองอ่ะบางทีกูก็มีเครียดนะ ขนาดกูแบบอยู่มานานกับสายเนี้ยกูยังเครียดเลย
ใช่ใช่ใช่
มันแล้วมันไม่เหมือนกับมึงด้วยส่วนหนึ่งนะเซิร์ฟอย่าลืมตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ใช่
อ่าฮะ
แต่น้องต้องลองถามน้องมันก่อนหรือเปล่าลุง
อ่าฮะ
ว่าน้องมันเคยโดนหรืออะไรหรือเปล่ามันไหว
ซอสเหรอ
ใช่เหรอ เออแต่อันนี้ก็นอกเหนือกฎเกณฑ์อ่ะแต่แต่มันก็อยู่ที่มันด้วย
จบแล้วนะคุณแจ็ค
ลุงต้องลองคุยกับมันแบบจริงๆอ่ะลองลองถามจากมันก่อนอ่ะ
เอา
ใช่ผมอยากให้ลุงลองคุยกับมันเหมือนที่ลุงคุยกับผม
บอกถือว่าจบแล้วอ่ะแล้วเดินถี่ว่าเฮ้ยเย้
ดีกว่ากับการที่แบบไปตัดสินเลย
ได้แล้วมีเพลงทิ้งท้าย
ผมว่านะคนเราควรคุยกันสองคนอ่ะ
ยังคุยกันเบิร์ดเนี่ย
ไม่ไม่
ว่ามึงว่ามึงน่าจะมีอะไรจะพูด
ไม่มีไม่มีผมแค่มีมุมต่างจากจากนั้นนิดนึง
คือ
ที่ผมเคยเจอมา
มึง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 ฟังกูนะคือ กูอ่ะเชื่อมึงเว้ยแต่กูอ่ะอยากให้มึงเชื่อกูด้วย ในสิ่งที่กูกำลังจะพูดอยู่กูอ่ะเจอ
ใช่ผมก็เชื่อไงผมก็เชื่อไง
ไม่ไม่มึงฟังกูก่อนเดี๋ยวกูอธิบายให้ฟังทีเดียวหมดว่าทำไมกูถึงพูดกับมึงแบบนั้น คือกูอ่ะมีกระบวนการความคิดของกูอยู่แล้วไง นึกว่าป่ะแล้วกูกำลังพยายามสอนในสิ่งในสิ่งที่กูรู้อ่ะ แล้วพอมึงมาแทรกอ่ะมันกลายเป็นเหมือนกระบวนการความคิดกูกับมึงอ่ะมันขัดกัน ซึ่งถ้าเกิดกูไปบอกมันก่อนอ่ะให้มันจบอ่ะแล้วมึงไปบอกมันทีหลังอ่ะได้เว้ยแต่พอมึงมาพูดแทรกอย่างเงี้ยมันกลายเป็นสิ่งที่กูพูดอ่ะมันไปไปมันมันไปเหมือนแบบว่าเปลี่ยนความคิดของมันอีกทีหนึ่งเข้าใจใช่ไหมแต่กูอ่ะเชื่อเคารพมึงอยู่แล้วเว้ยกับการที่มึงพูดอ่ะแต่กูก็อยากให้มึงเคารพกับกูก่อน กับการที่กูพูดอยู่ตรงนั้นก่อนอ่ะกูรู้ว่านิสัยมึงเป็นอย่างนี้
แต่ผมก็ไม่ได้ขัดน้านะแต่ผมก็ยังไม่ได้ขัดน้าเลยนะ
ไม่ในมุมมึงในมุมมึงอะอาจจะไม่ได้ขัด
หมายถึงว่า หน้าน้านะ
ไม่กูไม่ได้มองว่ามึงขัดหน้า ไม่ได้มองว่ามึงหักหน้า กูมองแค่ว่ามึงอ่ะมาพูดขัดกู แค่นั้นว่าแบบเฮ้ยกูกำลังบอกมันในมุม
ไม่อะไรอะไรอันนี้อันนี้มึงทะเลาะกันไหมเนี่ย
ของกูอยู่ ไม่ได้ทะเลาะพี่ผมผมแค่
ไม่ไม่กูอธิบายให้ฟังเว้ยไอ้
เรื่องเรื่องนี้เลย
ไอ้เซิร์ฟมันก็กูเข้าใจทั้งคู่เลย แต่ไอ้เซิร์ฟคือว่ามึงเข้าใจไหมว่า ในความคิดกูอะนะกูว่ากูก็คิดคล้ายๆเบิร์ดคือว่ามัน sensitive อะเรื่องเนี้ย คือมันกำลังจะแบบ cool down เรื่องลงไปแล้วให้มันเรียบๆพอมันมีอะไรมากระตุกขึ้นมานิดนึงมันกลายเป็นว่ามันจะทำให้กระบวนการความคิดของน้องมันต้องมาคิดอีกว่าเฮ้ยเหี้ยถ้ากูหายไม่ทันเขาจะไม่มี เจ เค แล้วกูจะทำไงวะอะไรแบบนี้ไง ถ้าเกิดเราเข้าใจปะกูกูคิดแบบนี้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเอาไอเซิร์ฟมึงลองพูดแบบตะกี้ใหม่ก็ได้แบบที่ที่มึงเล่า
ไม่คืออันเนี้ยผมเอาเรื่องจบของน้าจบไปตั้งนานแล้ว ผมไม่ได้ติดใจอะไรเลยแล้วแล้วน้าก็พยายามอธิบายน้องมันอีกรอบหนึ่งน้องมันก็เข้าใจแล้วนี่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้
ใช่ใช่เข้าใจแล้ว
ผมมาคุยกับลุงว่า
ไม่ เข้าใจแล้วแค่อันเนี้ยกูแค่อยากฟังมึงละ
นิ่งๆ ดิไอ้เซิร์ฟ
ขนาดว่ากูแค่อยากฟังมุมมึงละตอนเนี้ย
ผมมาที่ผมเขาสื่อออกนั้นแบบนั้นไปอ่ะเพราะว่าผมมาเคยเกือบจะเป็นแบบน้องมาแล้วจริง อันนี้ผมพูดจริงๆผมเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วนะ
มึงไปทำอะไรมา
ก็คืออ้าวผมเสียน้องผมไปอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าเข้าใจ
คือผมผมอยู่ชีวิตผมมาโตอ่ะสองคนทำงานเป็นเด็กปั๊มเป็นอะไรทุกอย่างอ่ะส่งมาเรียนอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันหายไปอ่ะ
น้ำตา
เข้าใจปะ
ไหลอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนโลกทั้งใบผมผมแบบไม่อยากอยู่แล้วอ่ะเอาจริงๆผมไม่อยากอยู่จริง
เออกูเข้าใจเรื่องนี้มันหนัก
แล้วแล้วทีเนี้ยอ่ะพีเอสก็เข้ามา จากที่แบบเราเคยแบบพีเอสไม่คุยกับผมเลยสองปีอ่ะปีครึ่งถามเขาได้ ไม่เคยคุยกันเลย ไม่ทักข้อความไม่อะไรเลยแล้วอยู่ๆเขามา ก็คือโลกทั้งใบผมเปลี่ยนไปเลยนะ ผมแบบอยากอยากอยู่อ่ะ อยากมีความสุข ถึงผมจะโดนแชทโถมหรืออะไรเงี้ย ผมก็ชีวิตผมยังมีความหมายอ่ะเข้าใจปะผมยังอยากตื่นมาพรุ่งนี้เพื่อมาเล่นเกมอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าถ้าไอ้รอดมันมันเป็นแบบนั้นอะมันแบบการเล่นเกมของมันอย่างเงี้ย แบบเมื่อเที่ยงผมก็มาเล่นเกมกับมันอ่ะ กับน้องมันนะ ผมก็ดูว่าน้องมันมี happy ดีนะ ผมก็คิดว่าถ้ามันเป็นแบบผมอ่ะ
คือกลายเป็นไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ แล้วก็ถ้าการได้อยู่ตรงนี้มันมันทำให้มันชีวิตมันมีความหมายขึ้นมาล่ะ กลับกันอะ
เข้าใจไว้
แบบถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่า โอ ซี มันเจออะไรมาไงทำให้มันกลายเป็นโรคซึมเศร้าอะแล้วถ้าโรคที่มันอยู่ตรงนั้นอะมันมันไม่ได้ดีสำหรับมันหรอกก่อนที่มันจะไปอยู่กับเรามันไม่ได้พยายามรักษาตัวมาหรอกเราไม่เราเราไม่เคยคุยกับน้องมันด้วยซ้ำอ่ะจริงๆเรื่องข้างนอกอ่ะ
กูคุย
อ่านั่นแหละแล้วแล้วทำไมมันถึงเลือกเล่นเกมมากกว่า
ไม่เรื่องเล่นเกมอ่ะมันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมันเว้ยมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมัน
อ่ะ
แต่พอมันเข้ามา เจ เค อ่ะมันเป็นอีกเป้าหมายใหม่สำหรับมันเว้ย
อ่านั่นแหละ passion มันไง
มันเป็นเป้าหมายใหม่ซึ่งก่อนที่มันจะมามีเป้าหมาย เจ เค มันก็เป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนแล้ว
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้ที่มึงพูดอ่ะสำหรับกูอ่ะกูก็คิดมาแล้ว
อ่าใช่
เออแต่ในมุมที่มึงพูดอ่ะกูเข้าหัวเข้าใจหัวอกมึงดีเลยเว้ยกูเข้าใจเลยกูก็เคยมีคนที่ดูแลกูอยู่พ่อแม่ญาติพี่น้องกูก็ตายกูก็ร้องไห้เสียใจเหมือนกันกูก็แบบไอ้เหี้ยแล้วชีวิตนี้กูจะอยู่ยังไงกูเคยเป็นเหมือนกันกูเข้าใจและกูก็เคารพความคิดมึงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าณตอนนั้นเองที่กูพูดอ่ะเนี่ยกูแค่มาเคลียร์ใจมึงเฉยๆเออกูเข้าใจมึงนะเว้ยเซิร์ฟ
ผมไม่ติดใจผมไม่ติดใจถามถามลุงดิผมไม่มีคำพูด
เออเนี่ยเนี่ย ไม่รู้แล้วว่ารู้แล้วว่ามึงไม่ติดใจแต่ว่ากูแค่อยากจะเคลียร์เฉยๆต่อให้มึงไม่ติดใจกูก็อยากจะเคลียร์ในเรื่องของใจกูเอง
อ๋อเออนั่นแหละ
เข้าใจใช่ไหมเออ
นั่นแหละเออเข้าใจแต่เราก็หวังดีกับน้องมันทั้งคู่ไงนะ
ใช่ไม่ไม่ว่ากับน้องกับมึงด้วยเนี่ยพอแบบพอกูกูอย่างเงี้ยอ่ะมึงอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่กูคิดไว้ว่าไอสิ่งที่กูพูดไปเมื่อกี้ไอเซิร์ฟอาจจะไม่โอเคกูถึงเรื่องมาคุยกับมึงไงกูอะโตกูอะโตแล้วเว้ยกูอะโตแล้วแล้วกูก็มาคุยมาเคลียร์เออแล้วก็เมื่อกี้พี่ตูนเขาก็แชร์มุมมองผู้ใหญ่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เราฟัง
ไม่แต่อย่างไอเซิร์ฟพูดอะมันก็มีเหตุผลไว้แต่กูอะกูกลับมองว่าถ้ามันโฟกัสแค่รักษาตัวอย่างเดียวมันน่าจะเร็วกว่าไงเซิร์ฟเข้าใจปะแต่เราไม่รู้หรอกอย่างที่มึงบอกไม่รู้จริงๆว่า โอ ซี มันเป็นยังไง
เราไม่รู้เลยว่าคนคนหนึ่งเขาเขาเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าที่บ้านมันอาจจะมีอะไรเครียดเลยต้องมาเล่นเกมให้หายเครียดหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ไง
คือผมว่าเรื่องพวกเนี้ยมันเหตุผลอย่างเดียวมันไม่พออ่ะมันเป็นความรู้สึก
โอเคสิ้นสิ้นเดือนปะสิ้นเดือนไปหาเลยปะปะ
ไปดิ
สิ้นเดือนสิ้นเดือนบอกบอกเปียสเลย
ไปเปิดรายการจับเข่าคุยหน่อย
กูเครียดกว่าเดิมอีกไอ้เครียดตีมาไอ้สัตว์
ทำไมวะ
เพราะว่าจากที่ผมเล่นกับมันอ่ะมัน
เบื่อหน้าไปแล้วพี่ไอ้ตีอ่ะ
ผมชอบนะ
กูเล่นกับมันก็สนุกแต่ว่ากูกูอ่ะเจอมันบ่อยคือทุกครั้งที่กูคุยกับมันอ่ะสำหรับกูเลยนะเว้ยในความคิดกูเองเลยมันอ่ะยังมันอ่ะคือแบบว่า
สนุก
happy แบบรออ่ะเหมือนแบบว่ารอแบบในความกดดันอะไรบางอย่างอ่ะนึกภาพใช่ปะเวลาเวลามันเล่นกับกูนะเวลามันเล่นกับกูคือบางเรื่องอ่ะมันเป็นเรื่อง โอ ซี กูพูดไม่ได้เว้ยแต่ถ้าลง stream อ่ะหรือปิดเสียงอ่ะกูบอกได้หมดเลยแล้วมึงจะเข้าใจมากขึ้นเลยมุมกูนะแต่ในมุมมึงกูเข้าใจเว้ยกูเข้าใจแล้วกูก็เชื่อ
แต่ด้วยความแต่สำหรับผมนะด้วยความเป็นเด็กอ่ะมันจะมีบางอย่างที่มัน เด็กอ่ะ
อ่ะเข้าใจ คือกูก็พูดในในในส่วนที่กูแบบผ่านโลกมามากกว่ามึง แค่นั้น ผ่านโลกในมุมของกูอ่ะไม่ใช่ในมุมของมึงเข้าใจใช่ปะ กูก็แชร์มุมมุมของกูที่กูเคยเจออะไรแบบนี้มึงก็แชร์ในมุมของมึงที่มึงเคยเจออะไรแบบนี้
ใช่ ใช่
แค่นั้นเองเออ
ผมแค่แชร์ประสบการณ์ที่ผมเพิ่งจะผ่านมาประมาณปีหนึ่ง
เออ ไอ้ที่มึงพูดอะกูก็เชื่อ
ว่ามันเยียวยาจัด
กูดูก็รู้แล้วไอ้เหี้ยโพสต์แม่งแทบทุกวัน
ใช่มันเยียวยาจัดเลยจริงๆ นั่นแหละตามนั้น แล้วก็ ตัดสินใจยังไงก็ผมก็เคารพการตัดสินใจ
ตัดสินใจไปแล้วตัดสินใจทุกคนเลยเว้ยเซิร์ฟ แบบแบบเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคุยกันก็ได้เว้ย
โอเค
แต่ใช่ปะเออประมาณนั้น มึงดูไอ้หัวขาวเนี่ย
เคลียร์
มีอะไรก็โยนให้กูมึงดูดิ
แต่อย่าง อย่างน้อยมันก็มีจุดมุ่งหมายที่จะรีบกลับมาเว้ยเซิร์ฟ
ฮะ
ที่จะรีบหายอ่ะ
เกี่ยว เกี่ยวอะไรกูเนี่ย
เคลียร์
เออใช่พี่อย่างน้อยก็ก็มีจุดมุ่งหมายที่จะกลับมาไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้ให้อะไรมันเลยเขาจะจะบ้าเลย
ใช่ คือถ้าอย่างเงี้ยมันยังได้เล่นยังอะไรอยู่ทุกวันมันก็ อาจจะมีเวลารักษาตัวน้อยลงอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้กูคิดนะแต่กูไม่รู้หรอกว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
อันนี้กูขอแนะนำมึงได้ปะเซิร์ฟ
ว่าไงนะว่าไง
ก็คือไอ้ที่ไอ้เมื่อกี้ที่มึงพูดทั้งหมดอ่ะกูเข้าใจเว้ยแต่ว่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อกี้กูพูดอ่ะ สมมุติว่ากูพูดใช่ไหม แล้วมึงอ่ะดึงกูอ่ะไปเล่าแบบเนี้ยให้ฟังได้ปะแล้วให้กูเข้าไปเสริม ถึงแบบถ้ารอบหน้ามันมีอีกแบบอะไรเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ย
ไม่มันเป็นความรู้สึกตอนนั้นไงนะ บางทีคำพูดมันแบบมันไม่ได้เป๊ะอะไรขนาด
ไม่ที่มึงพูด อ่าเข้าใจแล้วแต่ว่า
อันนี้คือผมมาคุยกับลุง
กับกับโลกนี้นะเฉพาะกับโลกนี้นะเฉพาะกับโลกนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นกูชิลอยู่แล้ว ก็อย่างที่บอกอ่ะมัน sensitive ไงอันนี้กูแค่แนะนำเฉยๆแต่ถ้ามึงทำไม่ได้มึงก็แค่บอกกูกูก็แค่ปรับหามึงไง กูไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วที่มึงจะต้องปรับหากูอย่างเดียวกูต้องปรับหามึงด้วย
ผมว่า ผมว่าไม่ค่อยพูดหรอกถ้าอะไรที่มันแบบซีเรียสจริงๆอ่ะ
อ่ะฮะ
ผมจะยืนยืนนิ่งมากกว่า
เออมึงก็รู้นี่ว่ามัน sensitive ใช่ปะล่ะเรื่องพวกเนี้ย ตามมาแล้วแต่กูเพิ่งรู้นะว่ามึงแบบ จะฆ่าตัวตายเนี่ยกูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ถามแม่ผมดิ
แต่กูแต่กูอะรับทราบมาเลยว่ามึงอะ มึงเครียดแน่เพราะว่า กูก็รู้จักไอ้นวยมานานเหมือนกันแบบตั้งแต่แรก
ใช่เพราะว่าผมรักมันมากกว่าพ่อแม่ผมอีก นั่นแหละตามนั้นเรื่องเครียดเยอะแล้วเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ happy
ๆเว้ยกูโอเคกูโอเคแล้วกู
เอออย่าไปคิดมากเลยเพราะมันก็รักมึงมึงก็ต้องรักตัวเองมากขึ้นด้วยเซิร์ฟ
เออเนี่ยกูเคลียร์ใจกับมึงสำหรับกูไงมึงอ่านไม่ได้ติดแต่กูติดพอกูอย่างงี้กูก็สบายใจแล้วมึงก็ไม่ต้องห่วงกู
โอเคนะ
โอเค
รู้เรื่อง
ชิว
ตัวเจแดก
ใช่มึงก็รักตัวเองคูณสองเลยเผื่อมันด้วย
เอาไงต่อลุง
หาสมาชิกเพิ่ม
นั่นแหละหมอไอ้ทากะนะคนหนึ่งไอ้ทากะ
เออตัดสินใจเอง
เอ๊ะแล้วไอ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 โมโหทำไมไม่เห็นมีใครพูดถึงชื่อมันเลยว่ามันมันทำเหี้ยอะไรมาวะ อยากรู้อ่ะ
<laughs> คือก็ไม่รู้
เจอหน้ามันบ่อยอ่ะ แต่แบบไม่มีใครพูดถึงชื่อเลยแม้กระทั่งตัวกูเองอ่ะ
ไม่โอพูดแล้วโอพูดแล้ว
มันเยี่ยวใส่กระถางต้นไม้หน้าบ้านกูอ่ะ
ลุงก็บอกว่ายัง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อมึงเสนอแล้วแต่ลุงบอกยังใช่ไหม
ใช่มันเยี่ยวใส่
ใช่
โอเค
ต้นไม้หน้าบ้านกูไอ้สัตว์
ทำไมมันถึงไปเยี่ยวมันเมาเหรอ
ไม่รู้พี่
ลุงก็บอกให้ดูแลต้นไม้ไงมันไม่รู้จะเอาน้ำรดมันก็เอาเยี่ยวรด
ไปเซิร์กไป ไปแจ็คไปเร็ว ไปรถสี่มา ไปรถสี่ก่อน เดี๋ยวกูไปรถสี่เซิร์กรออยู่เนี่ย
เออ
เหี้ยชนหมาไอ้สัตว์ตายไหมเนี่ย
เอาเฮียชนหมาเฉยเลย
ไปชนหมาว่ะ
เอาไอ้เฮียนี่กูกลายเป็นหมาไปแล้ว
เนี่ยหมอตายเลย
เดี๋ยวนี้ ไอ้เคกูเดินมาตัดแต่เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ตัววาร์ปชิบหายเลยมึงดึงสายเด็ดหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมึงดึงสายเด็ดชัวร์
ไปเร็วไปเร็วไปซี
เนี่ยแจ็คไอ้คนนี้ป่ะ ไอ้แจ็ค เฮ้ย
อ๋อรู้เดียว
ฮัลโหล
ครับผมว่าไงพี่จาย
แจ็คมึงพูดอะไรกับมันมึงจำได้ป่ะตอนนั้นอะ กูมีประเด็นกับ
ฮะ
ไม่ใช่
มึงอยู่อะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่เหรอ เอารถสี่ไปดิ
เออ
ปวดหัวชิบหายเรื่องปวดหัว
คนละครึ่ง คนละครึ่งทางอยู่แล้วน้อง
ทำไมวะ ธรรมดา เคลียร์จบมันก็ดีไง ได้เหี้ยเซิร์กอะ ไอ้เซิร์กไปเร็ว ไปเร็ว
โอ้เงินไม่สำคัญกับชีวิตผมเลยนะ
เอ๊ะถ้ากูให้มึงสิบล้านมึงเอาปะ
ไม่เอา
แบกเขาดิระเบิดแบกเขาดิ
ไปไหนอะ เออว่ะกูอันนี้ดีกว่าไป
อะไร
มีคนเคย
อะไร
มีคนจะเคยจะให้ผมละเนี่ยข้างๆเนี่ยหัวงอกเนี่ยจะให้อย่างเดียวเลย
มันบอกว่าตอนนั้นคนที่ช่วยก็มีแค่ไม่กี่คน ก็สี่คนหลักเนี่ยแหละหมายถึงว่าลุงไอ้แจ็ค ไอ้ตีประมาณเนี้ย
ใครให้
มาถึงเรื่องอะไร
หมายถึงตัวมันตอนที่มันแบบมันแบบมันมันดาวอ่ะมันบอกมันเล่าให้ฟังเมื่อกี้
ไอ้เซิร์กเหรอ
เออ
ใครให้มึงกูไม่ได้ให้มึงเลยมึงบ้าเหรอ
เออ
เดี๋ยวคนหากูมีตังค์อีกไอ้สัตว์ มึงไม่
กูทุกวันนี้กูนั่ง
ได้ไหมไอ้เหี้ย
กูยังเข้าหมาแดกกูเลยเซิร์กเอ้ย
ไอ้เซิร์กไอ้สัตว์
อะไร
มึงไม่ต้องพูดสักเรื่องได้ไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาหาว่ากูมีตังค์ไอ้สัตว์
ไม่ผมจะได้บอกไงว่าผมไม่น่าเงินไง
อ๋อ สามสิบบาทไม่คืนกูอะมึงไงไอ้เหี้ย
ค่าไอติมโอ้โห เงินเมียด้วยไม่ได้เงินตัวเองด้วย ทวงเถอะ
โอเคได้เล่นไอ้สัตว์ กูไม่คุยกับมึงสองปีเลยเหรอ
อะไรนะลูก
กูไม่คุยกับมึงสองปีเลยเหรอนานที่ผ่านเลยนะ
ปีหนึ่งปีปีกว่าปีกว่าปีกว่าไม่ถึงสองปีปีกว่าปีกว่า
แต่กูมารู้จักมึงตอนหลังจากไอ้นวยนะเว้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
หลังปุ๊บคือกูรู้จักมึงเลยอะ ก็แบบเห็นนะแล้วตอนหลังๆมึงก็ add เฟซกูมาใช่ไหม
ใช่ใช่นะก็เล่นนี่แหละอยู่ในเมืองก็ add นะไป
โอ้มึงเท่มากมั้งรถมึงอะรถ
ไอ้แรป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 แรปแรปแรป อยู่กูป่ะ
ไม่ไม่ไม่สะดวกครับ
โอเค
ตำรวจล่มเลยนะ
ได้สัตว์โอเค
ออกปุ๊บเลยนะลุงเคยเห็นเสาแกนของโลกว่าลุงอะ
ไปต่อได้ไอ้เหี้ยแล้วไปอยู่กูไอ้สัตว์โอเคไป
พังพินาศอ่ะกูบอกเลย
ถ้ามันออกปุ๊บอะตำรวจไปสองฝ่าย
พังพินาศอ่ะเฮีย
มีทาโก้อยู่ไงไอ้สัตว์
เปิดเขามา
ตอนนี้คนเรามีสามสิบสามคน
พอแล้วลุงพอแล้ว
ไอ้เซิร์ฟ
อะไรนะ
ลุงเขาบอกให้กูเป็นโค้ชอีสปอร์ต
ก็ดีก็ก็ work อยู่แล้วน้าอยากเล่นไม่ใช่หรอ
แต่กูไม่เล่นไม่แต่กูไม่เล่น
ได้ยินที่เขาดูพูดในรายการเขาบอกว่าเขาจะแบบเขาจะเลื่อนจัดหรือเปล่า
รายการหมายถึง
ไม่เลื่อน
รายการวอตไง
อ๋อออกของวัดเหรอ
ไม่เราควรมีมีในเมืองด้วยเนี่ยอยากเล่นในเมืองจัด
เออเราติดที่เมืองมันติดติดจัดอยู่ไม่ใช่เหรอลุง
ใช่กูอ่ะ
แก๊งเราเยอะ
กูกูมีโปรเจกต์ที่จะทำแบบ All Star อยู่นะ
เออ อันเนี้ยเห็นด้วยเห็นด้วยลุงได้อยู่แล้ว ลุงได้อยู่แล้วมาอยู่แล้ว
All Star
เชิญ All Star มาอย่างเดียว
แต่กูกูไม่รู้ว่าเขาจะมากันหรือเปล่า
All Star เก่งหรือ All Star คนดัง
แบบว่า Diamond Head
อย่าไม่ได้
เสียไม่ได้
มันเลยอ่ะมันเลยอ่ะ
กี้
ใช่รัก
แล้วเอาช่องลุงเป็นไอเนี่ยเป็น observe อ่ะโอ้โหยังไงก็มา ยังไงก็มา
ดูไว้
สกอต
เอ็น ที อาร์ Over อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออ
เฮียโอ้ยมันนะ
ไม่คือแบบรอบแรกอ่ะแม่งมันเว้ยรอบแรกอ่ะคือรอบแรกแม่งมันจริงเว้ย
ก็เอารอบเดียวไงรอบเดียวพอ
ไม่ใช่ไม่ใช่รอบแรกที่
ไม่รอบปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วอ่ะอันนั้นอ่ะโอ้ยเฮียสงครามโลกอ่ะไอสัตว์มารีฟอร์ด
ไม่สงครามคนเล่นนะสงครามแชท
แล้วตอนนี้มันกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้วไงอีสปอร์ตจริงๆแล้วไง
อ่าเข้าใจ
คัดแต่ฝีมือแล้วอะตอนเนี้ย
แต่อันนี้มันไอ้นี่มาแล้ว
ตอนนั้นยังบูทลมเอ้ยยังบูทคนไม่เป็นเลยแบบยังเสี่ยว
ตอนนั้นมีไอเกียร์ปะบูธเป็นคนเดียวไอเกียร์บูธเป็นคนเดียวไอสัตว์
เฮ้ยมันตายได้ไงวะเราเรายังเบื่อเอ้ยมันตายได้ไงอ่ะมันมาได้ไงอ่ะอะไรเงี้ย
โอ้ยตอนนั้นเรายังไม่รู้จังหวะไม้เลยไอ้ที่ที่กูไปฝึกแล้วตีหัวร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะที่รู้จังหวะสวนนะตอนนั้นน่ะกูยังฮาตัวเองอยู่เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยที่กูแบบว่าเจอ trick แบบตีหัวแบบขี้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วกูโดนไอ้ขี้เวทตบอ่ะมาก่อนอ่ะ
อ๋อจริงๆมันมีนานแล้วแต่เราเพิ่งรู้กันเหรอ
มันมีนานแล้วกูอะเคยใช้
ผมรู้หลังสุดเลย
ใช่พวกกูอะใช่ใช่
รู้หลังสุดเลย
กูรู้แต่ trick โง่ๆแบบสับคออ่ะแค่นั้นน่ะไอสัตว์กัดลำอ่ะแค่นั้นอ่ะนอกนั้นไม่ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
เราเราเอาแต่ story ไงเราไม่ได้ไปที่อะไรตรงนั้นถูกปะ
ใช่ใช่ไม่ได้หาเพิ่งมาหา trick ตอนตอนแข่งมั้งถามไอ้เซิร์กเดี๋ยวไอ้เซิร์กเป็นคนหาไปหาที่กูอยู่กับไอ้เซิร์กกันเช้าอ่ะ
ตัวแกะเลยเยสเซิร์กอะ
เย็บเย็บเย็บ
ตัวแกะเลยว่าใครโปรไม่โปรไอ้เซิร์กอะ
เออเสาร์อาทิตย์ตัวเปิดใช่ไหมเออไอ้บูธไอ้บูธอ่ะที่เราที่เราด่าเสาร์อาทิตย์อ่ะไอ้
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์เหี้ยมึงเล่นปิงปะเนี่ยไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยตัวเปิดที่เราที่เราหัวร้อนกับเสาร์อาทิตย์อ่ะกูจำได้เลย
เอาไปด่ามันปิงแต่จริงๆมันบูท
เออบูธ
ตอนนั้น
ใช่โหเราด่ามันเสียเลยผมด่ามันเลยมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เล่นดีๆไม่เป็นไง
อ่ะแล้วมันพูดว่าไงตอนนั้นมันพูดยังไงตอนนั้นมันพูดอะไรปะ
ไม่รู้ว่ากูจำไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
มันไม่พูดว่ามันเก็บปะแบบเหมือนกักวิชาปะ
ไม่แล้วมันมันมันเป็นแบบว่ามาจากนอกด้วย เด็กนอกเด็กนอก
เด็กนอก
มันเล่นต่างประเทศด้วยแล้วแบบตัวไม่เหี้ยจัดอะนะ
มันไม่ได้มันมันไม่ได้ลำแบบนั้นอะมันหายไปเลยอ่ะฟุ๊บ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 
แบบปุ๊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 บเลยมันบูทเพื่อนนั่นแหละแต่ด้วยเน็ตมันด้วยอ่ะ
อ๋อบูทด้วยเน็ตด้วยก็ยิ่งเข้าไปใหญ่
ใช่ปวดหัวเลยอ่ะ
ร้องอ่ะเล่นร้องอ่ะแบบ พี่กัมโทรมาเอ้ยพี่กัมแบบเข้ามาเอ้ยโอ้ยเขาเขาหนักแล้ว พอพอแล้วพอแล้วเขาหนักแล้วไอ้เหี้ยเขาร้องอ่ะ
ที่นี่มันจะเปิดขายกาชาตอนไหนวะไอ้อะ อยากได้ฉลาม เจ เค โคตรเฟี้ยว ไม่ได้เอามาไอ้นั่นน่ะหรอไม่ได้เอามาครับไม่ได้เอามามันหายไปเลยไอ้เหี้ยจุกเอามันมาขายหน้าหายไปเลย
อันนี้ยามาหนึ่งเพื่อน ใครวะไอ้ก้อนเหรอ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่